หนูเอ้ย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 เอออย่าร้องลูก คุยกันก่อนไม่เอาไม่ร้อง หนู หนูหนูหนู ลินเลยยุน ลินเลยยุน นายไม่ร้องเนอะเออไม่ร้องเนอะ คุยกับแม่ก่อนเอ้ยเออ มาม่า มาม่าก่อนมาม่า หนูคุยกับแม่ก่อนมามา มามา เร็วคุยก่อนเย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย หนู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลินเลยยุน ลินเลยยุนลินเลยยุน หนู ไอ ฮะ พูดดิลูก พูดกับแม่ก่อน ฮะไอ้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  เออเป็นอะไร อยากนอนเหรอลูก หนู ลิลลียุน ไอ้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  สนอกแกลิด เอ้ย ง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนเหรอ ฮะ บอกดิ หนูง่วงเหรอ ฮะลูก